Smoke barrage ready.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาเล่นปืน วี เอส เอส เป็นปืน Marksman Rifle ของหน่วย Recon ปืนนี้จะแตกต่างจาก Marksman Rifle ทั่วไป เพราะว่ามันสามารถยิง auto ได้ครับผม เป็นปืน Marksman Rifle ไม่กี่กระบอกที่ยิง auto ได้ ปืนนี้ผมจะเล่นแต่ Full Auto นะ ผมรู้สึกว่าเอาไปเคาะมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ ถึงมันจะเป็น Marksman Rifle ก็เถอะ ข้อดีของ Marksman Rifle ที่ยิง auto ได้ คือเราเล่นเป็น Assault Rifle ได้เลยอะข้อดีอีกอย่างคือ Damage Fall Off มันไกล ยิ่งเราแต่งปืนนิ่งๆ บอกเลยว่าระยะไกลเราได้เปรียบกว่าปืนที่ยิง Full Auto ทั่วไป ถ้าเราไม่เจอ snipe ลากหัวคมๆก่อนนะส่วนข้อเสียของปืนนี้ก็คือ fire rate ช้าแล้วก็ความไวกระสุนจะช้านิดนึง ส่วนของแต่งที่ผมใช้ก็จะไปทางคุมปืนง่ายๆ stat ปืนหลังแต่งก็ประมาณนี้เลย ความไวกระสุนเพิ่มขึ้นมานิดนึง อันนี้ผมพยายามให้มันไวที่สุดแล้ว ก็ประมาณนี้แล้วกันงั้นเราเข้าไปลุยกันในเกมดีกว่า เติมเกม Garena Delta Force ไม่ว่าจะคอมหรือมือถือก็ได้แบบสุดคุ้ม ราคาถูกกว่าใครได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว มีเงินคืน ผ่อนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop ผมว่าจะไม่โดนนะ ซิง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 ลืมปรับเป็น Full Auto ลืมปรับเป็น Full Auto เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เกมเข้ามาหลังแล้วละชิลเลยทีนี้
Allied troops engaging at Objective Alpha.
Smoke barrage ready.
ชิบหาย
Keep your eyes wide open!
เฮ้ยโอ้โคตรมัน
Objective Alpha cleared.
ชิบเฮ้ย การยิงผมแปลกๆ กระสุนหมด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห timing อย่างเหี้ยเลย อ้าว อันนี้เรายึดได้แล้วเหรอ ไวจัง
Flashing drone out! Decoding enemy signals!
โอ้โห อย่างเยอะ
Enemy located!
หัวหนึ่ง โอ้ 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 ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นเข้าไว้ใจเย็นเข้าไว้ มีใกล้ๆหนึ่งใกล้ๆหนึ่ง โอเค ขอฮิวหน่อยครับ ไปไหนครับ ผมต้องลงจากตรงนี้แหละไม่ปลอดภัย ของใครเนี่ยของเรา โอเค แล้วผมใส่ซะหมด กลางอากาศไปเลยเนี่ย
Flash out!
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหาย โอเคได้หัวหนึ่ง ไปไหนครับพี่ อันนั้นอันนั้นยืนทำอะไรอ่ะอุ้ย ไปละครับโอ้ย วิ่งเนี่ยครับรออะไร
Strategic beacon ready to deploy.
Allied troops neutralizing objective Charlie two.
เดี๋ยว อืม อืม โอเคเคลียร์
Allied troops engaging at objective Charlie two.
มายังบุบับ เว้ย มันสายเกินไปแล้วสินะ เดี๋ยวนะเพื่อนเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเพื่อนมันมาเยอะมันมาเยอะ
Join the light show!
ฮะไม่ตายได้ไงวะ
Secured. The enemy has taken over objective Charlie two.
โอเค โอเคมีอะไรอีกไหม โอเคไม่มี โอ้
Objective Charlie two is under attack.
ชิบหายก่อนตาย โอเคพวกคุณยิงกันไปเลยนะไม่ต้องสนใจผมผมก็แค่เป็นแมลงสาบตัวหนึ่ง
Allied troops launching an assault on objective Charlie one.
ไปไหนพี่ ปิงร้อยสี่สิบสี่ผมอย่าบอกแล้วผมเล่นปิงร้อยสี่สิบสี่มาโดยตลอด
Keep your eyes wide open!
หลบดีหลบดีโอ้โห
Allied troops launching an assault on Objective Charlie one. Come to support.
ฮะ
The enemy's defense was stronger than expected.
เอาจบ โอ้โห มาเกิดหลังบ้านเขาเลย คือไม่ต้องเกรงคงเกรงใจกันแล้วมั้งเนี่ย
Allied troops engaging at Objective Alpha.
ไปไหนพี่
Objective Alpha cleared.
อ๋อไหนอะโอเคโอ้โห ผมโดนยำ เจ๊ในเวลาเราต้องขึ้นเขาแล้ว มาดิ โอ้โห เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย สวย สวยอีกคน วิ่ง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  ฮะ ผมว่าอยู่ใต้เนินว่าละ โหเพื่อน มึงมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย
Our forces are well prepared. Push forward.
เชี่ยเด้อผมไม่น่าหมอบเลย เฮ้ย What the hell คุณมีไส้ศึกครับผม มีไส้ศึก
High threat enemy units marked.
โอเค
Eliminate them at all costs. We've neutralized Objective Bravo.
เหมือน มี โอเค
Artillery barrage ready.
โอ้โห ได้สามคน แล้วไม่คิดไงว่าจะมีตัวอยู่ใกล้
Object.
อืม
Where are they hiding?
Attack! Keep them out!
อืม พอแล้ว นะ
Strategic beacon ready to deploy.
จริงๆมันก็เคาะได้นะ แต่ผมไม่เคาะ
Allied troops engaging at Objective Charlie one.
เดี๋ยว เออ เคาะโดนสักที เม็ดเดียว เม็ดเดียว ผมรู้เทคนิคเพื่อนผมเล่นแล้ว ซิ่งเข้าไปกลางวงล้อมเลย แล้วก็ไปวางจุดเกิดเนี่ย แผนโคตรอัจฉริยะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ได้เวลาล้างแค้น เนี่ยมันอยู่ข้าง เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลย ปึ๊บหันมาเจอ เอา
Allied troops.
ไหนทีม
No secrets under my arrow.
The enemy has taken Objective Charlie two.
โอ้นั่น ไง นั่นไง นั่นไง
Objective Charlie one is ours. The enemy has taken over Objective Charlie one. Allied troops launching an assault on Objective Charlie two.
โอ้ย
I owe you one.
ชิบหายแล้วหมอ เอ้ยเอ้ย ช่วยหน่อยเพื่อน ช่วยหน่อย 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 ช่วยหน่อย
Troops launching an assault on Objective Charlie two.
โอเค สวย
Detecting!
โอเคตรงนั้นหนึ่ง
Allied troops engaging at Objective Charlie two.
Nice ไปละคาบ เอาติด
Enemy attempting to regroup. We must capture the new sectors. This is their last stand.
ไหนครับพี่
Take the sector.
สวัสดีครับ ผมคือหน่วยเก็บกวาด
Roger that. Artillery barrage incoming. Smoke screen incoming. The enemy has taken objective Delta one.
โอเค ไงเพื่อน
One objective left. You're almost there. Allied troops launching an assault on objective Delta one.
โอเคสวย กระสุนจะหมด อย่า อย่าเห็นผมนะ
Artillery barrage ready.
We've sustained heavy losses, but we must push forward. We've neutralized objective Delta two. Prepare for the enemy counter.
เฉยเอ้ย
Victory in sight.
โอ้โห
They can't hold much longer.
บึ้ม ชิบหาย snipe ข้างหลัง snipe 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 หลบก่อนหลบ snipe ก่อน
Victory in sight. They can't hold much longer.
ยิงอะไร
They're running out of troops. Fighting full force is the only way to survive.
ไปไหนพี่เออคิดจะยิงแล้วหนีเหรอ เดี๋ยวไอ้ snipe มันอยู่ตรงไหนอ่านั่นไง เออผมกะจะวัดโดนมันวัดกับ
We have to recapture it.
อืม ซัดกันเข้าไป
Victory in sight.
เอ้ยเดี๋ยวผม ก็ได้แล้วเนี่ย
They can't hold much longer.
เอาไปวางใส่ตรง
Designated location. Enemy objective marked.
แถวๆนี้แล้ว กัน
Regroup and take it down.
Requesting missile strike on coordinates! Over!
เอ้า
Operation failed. Move out, operator.
ยังไม่ทันลงเลยจบก่อนซะละโอ้โห